เดินระบบ LAN ครับ อืม ครับ นะ สายอยู่ ฮะ ใช่ใช่ใช่ มาอันนี้เราเดินสาย LAN มาจากออฟฟิศโน้ตเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ นี่สาย LAN แล้วเราก็เข้าหัว เข้าหัวเองเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนเอาโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กมาเช็คก่อนว่ามัน อินเทอร์เน็ตมันถึงไหม ระบบ LAN เพราะมันเดินประมาณสองร้อย ร้อยห้าสิบเมตรได้ ดูที่ขึ้นไหม ขึ้นปะปิดต้องปิด Wi-Fi ปะ ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ถึงวันนี้ไม่ขึ้นเฮ้ ไกลเกินไปพอ
ขึ้นโนอินเทอร์เน็ต
ขึ้นแหละอ๋อขึ้นแหละมันช้าหน่อย ลองดู ไอ พี ดิได้ ไอ พี อะไร
อ่าดูไอพี
เลื่อนลงล่าง ความเร็วมาอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวต้อง speed test ก็ได้ ไอ พี อยู่อ่ะ ทีนี้กด speed test ดิ W E S P W E S test speed ก็ได้อ่า test speed ก็ได้อ่ะ ช้าหน่อยเฮ้ ไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้ มันน่าจะไกลไปหรือเปล่า เพราะอันนี้มันประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตรเกือบสองร้อยเมตรได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเล่นมาเต็มขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่ขนาดสายประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะเนี่ย เฮ้ยนี่มามาเต็มเลยเนี่ย เป็นไปได้ไงวะ อย่างนั้นเราต้องขอบคุณสายลิงนะ อ่ะ อ่ะโอเค ทีนี้
ดูอัตราปิงเลย
ฮะ จะปิงก็ เยอะอยู่มั้ย
สิบก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ เก้าเก้าจุดเจ็ด
เออ
ถ้าจะให้สวยก็สี่สี่หรือห้าหรือสาม
โอเคทีนี้ อ่ะโจถอดออก เราเราใช้สายตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวค่อยกลับหัวดูแล้วกัน ลิงก์ uplink Cat หกเป็น outdoor แบบมีสลิง เนี่ยมันมีสลิงตัวนี้ เดิน แล้วก็ไอ หัวแลนเนี่ย เราใช้แบบ ตัว Cat หกเลย ไม่ใช่ใช้ Cat ห้า Cat ห้า อี นะเพราะเรากลัวทองแดงเนี่ยมันมันมันไม่ดีไงเราก็เลยซื้อแบบ Cat หกมา เราก็เดินเดินตรงจากออฟฟิศนู้นหน้าโกดัง มา เดินโลนี้เราค่อยอุดเพราะเราจะต้องมีกล้องวงจรปิดอีก นะ อ่ะ แล้วก็ ตัวนี้ผมเห็นรีวิวเขาบอกว่าใช้ดี เป็น Mercusys ในสเปคมันบอกว่าเป็นสอง up ถึงสองพันเลย แต่เราลองมาดูนี่ตอนนี้ นี่ขึ้นแหละ ตัวนี้มาใช้ แล้วก็แลนตัวนี้เราเดินขึ้น ขึ้นท่อไป แล้วก็มาโค้งนี้เพื่อจะใช้ตั้งคอมพิวเตอร์ อ่ะจะลอง speed test ดูดิได้เท่าไหร่ จะได้เท่าเดิมไหมเมื่อกี้เท่าไหร่ไปเก้าร้อย เมื่อกี้ก็ถือว่าวิ่งเต็มเนาะ เน็ตหนึ่งกิก มันจะมา down ตรงนี้เปล่า <laughs> เฮ้ยเยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ ค่อยๆขึ้น นี่นะครับ สายเน็ตนี่วิ่งเต็มเลยนะเนี่ย เต็ม steam เลย แต่ไม่มีคนเล่นอินเทอร์เน็ตเดินเห็นตอนนี้เฮ เดี๋ยวลอง speed test หน้า ที โอ ที ดิเพราะนี่เราใช้ของ ที โอ ที มา มาต่อ ตอนนี้เราเข้าหน้า ที โอ ที ดู ping ping ก็สิบ อันนี้มันมันเต็ม speed อยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันวิ่งตรงไปถึง ที โอ ที ไง ดาวน์โหลดหนึ่งกิก อัพโหลดห้าร้อย นี่ วิ่งเต็ม ลองลองเข้าหน้า YouTube ดูดิว่า มันใช้ได้เต็มไหม มีกระตุกปะ มันก็ไม่ได้เร็วมากไง ใช่ไหมล่ะพอปิง
ดู
ทำมาดูได้ไหมก็ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด เปิดเปิด โฟร์ เค เครื่องโจ๊กเปิด โฟร์ เค ได้ปะ
ได้
เอาเอาเอา อันอื่นก็ได้อุ้ยพรีเมียมว่ะ นี่ เอาเลย ปรับเป็น โฟร์ เค เนี่ย เต็มจอ ก็ไม่น่าเกลียดหรอกเพราะว่าดูไอตัวไอตัวที่มันโหลด buffer ตรงสีขาวใช่ป่ะเนี่ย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  มันก็ขึ้น โอเคผ่านสาย LAN ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบโครงข่าย เรียบร้อย